รอบหนึ่งรอบหนึ่งเนาะรอบหนึ่ง
ยังยังช็อตช็อตอยู่แป๊บนึงยังช็อตฉันอยากได้ฉันอยากบอกอะฉันอยากบอก
กิ้งก่าอะไรอ่ะอยู่ในลาพันเซลอ่ะ
ช็อตแหละ
ที่ขอจบเดินออกเลยอะ
อ้า
ไม่รู้เลย
อ้า
ไม่รู้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลงมาเรียน
Ba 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 banana.
ค่ะ
กับแก๊งของเราที่ชื่อว่า
บา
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 บาบา
บา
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 บาบา
ดา
เย้ดูลูก
แค่เริ่ม แค่เริ่มสามัคคีอยู่แล้วไม่เป็นไรสามัคคีอยู่แล้ว
เออ
เราสามัคคีกันอยู่แล้วเลย
แน่นอนแน่นอน
ถูก
ถูก
เพราะวันนี้เรามาในหมวดหมู่ของอะไรรู้ไหม
อะไร
สัตว์นี้ชื่อว่าอะไร
อะไร
โอ้โห
เอออีอีอะไร
นะคะ
อะไร
แล้วข้างล่างอ่ะ ที่รอกันอ่ะ บอกเลยนะ
อืม อืม
อืมจำไม่ได้แล้ว
เบเบเนาะเบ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 มาก
อ๋อคือข้างล่างนี่เขาคนชนะ
เขารออยู่ใช่
ใช
คนที่เขาชนะ
คนข้างล่างเขารออ
่ใคร
เราแข่งต่อ
ยู
บ้างนะคะมีอเล็กซิสใช่ไหมพี่
่ ใช่
พี่อเล็กชนะแล้วเหรอ
เบน เออ ไม่ไม่
ใช่
อย่างนี้ชนะอยู่แล้ว
พี่อเล็กชนะนะ
โอ้
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
หมูหมูอยู่แล้วแต่ยิ่งธีมของเรานี่คืออะไรสัตว์ สัตว์โลกเราอะรู้รู้เยอะอยู่แล้ว
แน่นอนเพราะอะไรเตรียมตัวมาดี
มีแบบชนะสามคนไหมคะมันมีแบบชนะสามคนไหมคะเพราะแก๊งเรามัน
ต้อง
เออ มันมันเก่งหมดเลยทำไงดีก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพี่
เก่งกันหมดเลยอะ คือว่า
อืม
ให้เนาะไม่ใช่
ฮะไม่ได้นะคะพี่ปาย
พี่พี่สมองมันยังไม่ค่อยตื่นแล้วตอนเนี้ย
ไม่พี่ปายคือเราเก่งเราเก่ง
พี่ อ๋อเราเก่งใช่เราเก่ง
พี่ปายพี่ปายประสบการณ์เยอะแล้วพี่ปายผ่านอะไรมาเยอะแต่แป้งบอกเลยนะว่าเรื่องหมวดหมู่สัตว์เนี่ย
แน่นอน
เราช่ำชองและชำนาญนะคะ
ถูกต้อง
เออ
เพราะเราชอบสัตว์มาก
แอ
มีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งพึ่งเห็นพึ่งอยู่
แน่นอนแน่นอน
ขอกินพึ่งหน่อย
ว้ายโอ๊ย
ขอกินพึ่งหน่อย
เอาบินบินบินเพิ่งบินมาละ
โอ๊ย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 พึ่งบินมา
อิชิตันกรีนที
ฮันนี่เลมอน
เออผู้หญิงก็อย่างนั้นไม่ต้องให้ผู้ชาย
รสน้ำผึ้งผสม
มะนา
เปิดให้
ว
อ่ะ
อ้า
เออเออ
จังหวะ
เออ
ไม่ค่ะ
หืม
อืม
ปากกว้างจริงแบบดื่มง่าย
อืม
หอมสดชื่นมาก
อร่อย สุดๆ สุดๆ
อืม
แป้งชอบกินอยู่แล้ว
จริง
จริงเหรอ
คือต้องมีติดตู้เย็นไว้อันเนี้ย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ของอิชิตันเรา
เพราะว่า กินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ เฮ้ย แต่ว่าแบบช่วงนี้เสียงไม่ค่อยดีแต่เขามีผสมน้ำผึ้งมะนาวไง
อืม
อ่า
ใช่
ก็จะหายเลยวันนี้
เออ หายเลย เดี๋ยวพี่หายเลยวันนี้
แต่ปากกว้างแล้วแบบมันหอมขึ้นมาจริงๆ
เออ
อืม
นะเวลาแบบกินเข้าไปแล้วแบบมันได้กลิ่นของแบบน้ำผึ้งมะนาวด้วย
ใช่
เลิศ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 
เลิศมากนี่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องเล่นเกมอะไรเพิ่งรู้เมื่อกี้
อ้าวพี่ปาย ไม่เป็นไรเพราะเราเก่งอยู่แล้ว
คน ใช่เขาเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะทำอะไรก็ได้อยู่แล้วไง
เราเก่งกันอยู่แล้ว แน่นอนเราเก่ง
มาเหอะ
กติกาค่ะ
กติกาเกม เราจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 3 คน โดยเราจะให้ดูภาพและทายว่ารูปในภาพคืออะไร ใครที่ตอบเร็วและได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ และจะต้องไปแข่งกับเพื่อนๆที่ชนะจาก EP อื่นๆ ส่วนผู้แพ้จะต้องถูกลงโทษ เพิ่มเติมเราจะมีทั้งหมด 5 ตอน โดยจะให้ผู้ชนะตอนที่ 1-4 มาแข่งกันในตอนสุดท้ายคือตอนที่ 5 เพื่อเฟ้นหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงหนึ่งเดียว
เมื่อรู้กติกากันแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
สองสาม
ปะตีน
อ๋อ
จีน
รอบหนึ่งรอบหนึ่งนะรอบหนึ่ง
ยังยังช็อตช็อตอยู่แป๊บนึงยังช็อตช็อตอยู่เดี๋ยวมาละเดี๋ยวมาละ
สองสาม
ฮะ
แมงป่องค่ะ
พี่ขออลาออกจากเกม
สองสาม
คิดไม่ออกอ่ะ
พังพรเหรอ อ้าว
ตัวหน้า
ถูกต้อง
โอ๊ยไม่รู้อ่ะ
อ่า
ไม่รู้เลย
อ่า
ไม่รู้เลยอะไรอ่ะ
ย่าอย่างนี้เลย
หนึ่งสองสาม
และคุณอ้าวไม่ใช่เหรอ
เอา พี่เพชรหน้าน้ำตาลเออเพชรหน้าแดงเหรอ
จะตอบไม่ได้แล้วนะเราอ่ะ
เอาไม่ได้แล้วเหรอทำไมอ่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไม่ได้เหรอไม่เอา
ก็แกตอบผิดมาหลายรอบแล้วไง
ไม่ใจเลยอ่ะ
พี่พี่ขอหยุดก่อน
ไม่
หยุด
ไม่เล่นด้วยแล้ว
สองสาม
หนูแฮมสเตอร์
ถูกต้อง
อ้าวทำไมแฮมสเตอร์มันอยู่หญ้าแฮมสเตอร์มันต้องอยู่ในกรงสิ
รอบรู้ พี่เหนื่อยละ พี่น่าจะเป็นคนแพ้ในวันนี้
หนึ่งสอง
ฉันอยากได้ฉันอยากบอกอ่ะฉันอยากบอก
ตอแรก
ฮะ
หนึ่ง
ฮะ
สองสาม
ไม่รู้ชื่ออะ
กระรอก
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่มันมันกระลอกบินภาษาไทยเอาก็ถูกดิเอาก็ถูกก็ภาษาไทยก็ได้ดิเอาแล้วก็คิดถูกตั้งนาน
อ๋อ
ชื่อชื่อภาษาอังกฤษอะไรอะชูก้า
Sugar Glider
เออ sugar glider
อ๋อชูการ์เดอร์
เออ
ไรเดอร์เหมือนกันเมื่อกี้
เอาเหรอ
พิมพ์เป็นไร
เลยเอาใหม่
พิมพ์อย่าร้องไห้
เอาใหม่
พี่ไม่พูดขอกินน้ำอ่ะ
โอ้ย
อย่าเพิ่งตีกัน
กินน้ำหน่อยเถอะขอให้กำลังใจ
อ่าอ่าเราทำได้เราทำได้อ่า
กินด้วยละ
ตัวเอง
พี่ไปกินน้ำพี่ไปกินน้ำ
กินด้วยละ อย่าอย่าเพิ่งแอบหันมานะ แป๊บหนึ่งนะ
โอ้
อ่าสดชื่นพร้อมเวอร์
หนึ่งสองสาม
กิ้งก่า
ทุกอย่างเลย
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนึกไม่ออก
กิ้งก่าอะไรอ่ะ
ช็อต
อยู่ในลาพันเซลอ่ะ
อ่ะ
หนีหน่อย
chameleon
โอ้ my god ประสบการณ์ไงพี่วายประสบการณ์
ประสบการณ์ล้วนๆเฮ้ยลืมชื่อมันยากจังวะ
สอง
มันยากจังวะ
ให้พี่ได้เหรอ พี่ได้สักหนึ่งกันเลย
สองสาม
อุ้ย
วานเพชรฆาต
อุ้ยมาชื่อเต็มด้วยว่ะ
อุ้ยมาแล้วมา แล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งรีบ
ให้พี่ได้สักสองคะแนน
สองสาม
สองพยางค์นะ
ฮะ เอ้าเหรอ
สองพยางค์
อ๋อ
กระบื้อ
ได้พี่คง
กับช็อตละกับช็อตละ
ไม่ได้เกิดเลยเกิด
พี่คงแบงค์เหมือนกัน
กระบื้อ
สองสาม
ตะภาพ
เออใช่ใช่ใช่
สองสาม
คือตัวอะไรอ่ะ
ลิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชะนี
ถูกต้อง
ใช่รู้สึกว่ามันเหม็นไม่มันไม่เหมือนลิงอ่ะ
ตระกูลเดียวกันอ่ะ
หนึ่งสอง
อุ้ยกระดูกกอก
จิ้งจอก
ถูกต้อง
อุ้ยคิดว่าจะมีอีกนะจิ้งจอกแดงจิ้งจอกหิมะ
ไม่มีไม่มี เนี่ยชอบเอาอะไรมายากๆอ่ะเนาะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้อยู่ในเรื่องไอเอ็ดปะ
ใช่ใช่ใช่มันรู้มันจะรู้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 เนี่ย
เมียแคท
ไม่ใช่มีแคทเหรอ ไม่ใช่แคชเมียร์เหรอคนแคชเมียร์ไงมาจากชื่อ
แคชเมียร์
แคชเมียร์
แคชเมียร์ Catch me if you can เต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 
อ่ะไม่ง่ายละ
สองสาม
ไม่รู้อ่ะ
คาปิบาร่า
เออก็มีก็มีก็มีอะไรล่ะ
พี่ขอจบเดินออกเลย
เหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
พี่ปายประสบการณ์นะ
ประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์แล้วตอนเนี้ยอุ๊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 ย
ต้องลงโทษ
หนึ่งสองสาม
ฟลามิงโก
คือ
ฟิล์ม
พี่ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ พี่ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
สองสาม
ตัวเงินตัวทอง
ถูกต้อง
เออมันมีแค่คำมันมีแค่คำเดียวนี่
เออ สี่พยางค์ มันมีแบบ
มันมี
ออกมาเลยอ่ะ
สองสาม
นกฮูกอุ้ยเฮ้ย
นกเขาแมว
โอ้ประสบการณ์
อันนี้ประสบการณ์ของจริง
ประสบการณ์ของจริง ก็คือสูงอายุเท่านั้นถึงจะรู้เนี่ย
สองสาม
นกเงือก
ถูกต้อง
อุ้ย
รู้อยู่แล้วไง
อ๋อเออใช่
ก็จะดีใจให้เพื่อนหน่อย
อ่ะ เออ
โอ้ย
ขออนุญาตเตรียมตัวเสียใจก่อน เพราะเรามีบท
เออต้องเราต้องเสีย
อ่า
ลงโทษ พี่ขออนุญาตปาดน้ำตา
สองคนเลยเหรอ
บทลงโทษ ทีมงานจะคัดบทลงโทษมาให้ทั้งหมด 3 ใบ แต่ให้ผู้ชนะจับฉลากขึ้นมาเพียงหนึ่งใบเท่านั้น โดยผู้แพ้ทั้งสองต้องทำตามบทลงโทษที่ผู้ชนะเลือกให้
นี่แป้งจะ
แป้ง
พี่ขอแบบดีๆอ่ะ
เบาๆนะทำไมอ่ะ
คือผงหม่าล่า
แล้วมันเลมันชิ้นใหญ่จังอะ
อ่ะขอเลยปิม
ไม่ไม่ได้ขอเลย
ปิ
ไม่นี่ก็ไม่ได้ขอเหมือน
ม
กัน
no no
ไหวไหม
มันเหมือนพริกเลย
มันจะไม่
อืมกิน
เออมันมันมัน
อืมคุณจมูกอืม
ไง
อะไร
เอออร่อยอยู่นะ
ได้รับบทลงโทษยังไงวะ
อืมใช่อยู่เนาะมันแปลกๆแต่ว่ามันอร่อย
อืม
จะเลี้ยงสัตว์ไหนบ้าง
ขอตอบขอตอบขอตอบค่ะ
อ่ะ
อ่า
อยากเลี้ยงฟลามิงโก้
โอ้ฟลามิงโก
อุ้ยน่ารักนะ น่ารัก
สีมันสีชมพูอะน่ารักชอบ
อืม
ใช่
ชอบ
พี่มาชอบชอบ
ใช่ใช่
ใช่
สีชมพู
ชอบสีชมพู
ใช่
แป้งอยากเล่นกับคาปิบาร่า
ไอตัวไหนที่มันเป็นหนูใหญ่ๆป่ะใช่ป่ะอ้า
เออ ใช่ใช่ใช่ที่ที่มันจะ friendly กับคนอ่ะคือไม่
เออมันน่ารักเนาะ ใช
เออเออเออ่ เออ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไปดูเลยอะอยากอยากไปดู
โอ้ยน้ำลายจะไหล
อยากเห็นอยากเห็นอยากจับเนาะใช่ไหมล่ะ
อยากไปจับใช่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 
หนูชอบวานเพชฌฆาตอยู่แล้ว
โห
โห
ไม่น่าตอบอย่างมั่นใจว่าวานเพชฌฆาตเนี่ย
ไม่ คือ อุ้ยวานเพชฌฆาต
อุ้ยมาแบบ
ไม่ไม่ได้อยากเลี้ยงไง แต่ว่าเคยแบบเคยคิดว่าแบบชาติหน้าถ้าอยากเกิดเป็นอยากเกิดเป็นวานเพชฌฆาตเอ้ามันเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก
เดี๋ยวมันมา
อ๋
คุณแม่
เอาเราเรารู้ได้ไงว่ามันฉลาดอ่ะ
อ
คือเขามีวิจัยเหรอ
ศึกษาศึกษาใช่ศึกษามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาฉลาดก็
อ๋อ
เออ
เลยอยากอยากทดลอง
ปิมก็เลยอยาก
อยาก
อยากฉลาดเท่าไหร่ หมายความว่า
เฮ้ยแป้ง
หมายความว่า
หมายความว่า
แย่มากคือมันขำอะ
สรุปนะคะ คือปิมเนี่ยอยากเป็นวาน
เออ
วันเพชฌฆาตเพราะเขา
เพชรฆาต
แอดแอดไว้ก่อน พี่อยากลองเป็นคนฉลาด
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ผู้ชนะของทีมเราแล้วไปสู้กับทีมคนอื่นเขาแน่ดูด้วยว่าทีมเราคุณภาพแน่นขนาดไหน
ถูกต้อง
ถูก
และผู้ชนะของเราจะแน่นขนาดไหน
ใช่ ไม่ต้องบอกว่าแป้งอะตึงที่สุดในบริษัทเราแล้วเพราะยกมือไวกว่า
ถูกแปลไม่ค่อยได้ยิน
เออจริง
คนอื่นแน่นอนแล้วนะเปอร์เซ็นต์ค่ะ เรามั่นใจว่าบาบาน่าของเราเนี่ย
บาบาบานาน่าของเราชื่อทีม
เอาเป็นว่าที
อ่า
อ่ะ
มของเราเนี่ย
อืม
เก่งที่สุด
แน่นอนดูชื่อก็รู้แล้วสามัคคีขนาดไหน
ต้องต้องแป้งไปคือชนะแน่นอนทุกคน
แน่นอนแต่ตอนนี้อึมซึมแล้วนะ
อ่า
คือตอนนี้เครียดแล้ว
หนูลง ใช่เอาเป็นว่าทุกคนนะคะ
ตอนนี้พี่เครียดแล้วเพราะว่า
ที่ดูอยู่เนี่ย
อ่ะ
ฝาก
อืม
ฝากฝากน้องด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจ
ฝากไปสู้รบกับกลุ่มอื่นเขา
พี่บอกเลยนะคะ ว่ากลุ่มอื่นอ่ะอย่ามาหวังจะเอา
เข้มกว่านี้ สู้กว่านี้
ของขวัญจาก
แรงกว่านี้
ใครจากค่ายนี้ เพราะของขวัญที่ดีที่สุดต้องมันของกลุ่ม
เออเออเออ
บานาน่าเอาใหม่ใหม่ของขวัญที่ดีที่สุด
เออ
ต้องเป็นของเราแก๊ง
ขัดเองวะ กุ้งแต่ง
บานาน่า
บาบา บาบานานะ
ฝากด้วยนะคะ ก็ฝากช่องทางการติดต่อ สามารถติดตามได้นะคะ แป้ง IG P X X H G แล้วก็
เหนื่อย
underscore นะคะ ตอนนี้เอิ่มทำ TikTok ด้วยทำอาหารนะคะ ก็ P X X H G underscore เหมือนกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะไปนะคะก็ IG ค่ะ P L A I I P L A I I K N ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ของปิมนะคะ P P I M N I D A นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ก็คือ P P I M M I E E นะคะ ปิมมี่ค่ะเย้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปทำอาหารด้วยกัน
ฝากติดตามด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่
ติดตามนะคะ
ถ้าเกิดใครอยากดูพวกเรามาร่วมเล่นสนุกกันบ่อยๆ
คอมเมนต์มา
แล้ว
เนาะ
เยอะๆเลย
ก็ช่องเราด้วย StarLATIZ ไง
สาระเนี่ยใช่ไงให้กด
ใช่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 
เออ
กดไลค์ก็แชร์
subscribe
รัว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 
รัวๆไว้เลย
อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้
รัว
ได้นะคะ
นะคะ ใช่
ยังไงก็ฝากน้องแป้งไปแข่งต่อกันด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ฝากกัน
ไปแล้ว
ชนะแน่นอนค่ะวู้บ๊ายบาย
โอ้ ทั้งน้องน่ารักเกลียดแน่เลยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าสั่นเลยอะ
จริง จริง
ตอนนี้พี่ไม้ไม่มีสิทธิ์ตอบแล้วนะคะ
ดูแบบเออ อยากไปดูนี่หนูอยากเป็น
จะเป็นกดใบค่ะ เดี๋ยวจบนี้คุยกันหน่อยนะคะ